เจ็ดอ่ะนะ
นี่มันด่านของบิ๊กนี่หว่าบิ๊ก ใช่ไหม แต่พี่ไม่ยอมหรอกคอยดูไปละครับผม เอาละเริ่มมาเก็บมาก่อนเลยครับผมได้มาเป็นสิ่งสิ่งนี้แล้วขอโอ้ยโอ้โห
กิโลฮัลโหล
โอ้โห ไม่ได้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 เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ขอของหน่อย
อ้าวแล้วได้ของมาได้ของมาเราไม่ให้ใครทั้งสิ้นเราไม่ให้มีคนโดนชนไปก่อนแล้วดีฟมาโค้งสั้นจังหวะนี้แล้วปาดหน้าเก็บของมันมาโอ้โหเก็บอย่างสวยเอาแล้วมีคนโดนอะไรหรือเปล่าบล็อกมาได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็มีคนมาอีกอันนึง มาแล้วมาแล้วระวังโดนแซงระวังโดนแซงระวังโดนแซงโอ้ยบิ๊กกูไม่ได้ของแล้วกูเลื่อนกล้วย
มีดับเบิลมี่
กล้วยกล้วยกล้วย
เออกล้วยพ่อ
มึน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 
อุ้ยกล้วยกล้วยอีกแล้ว
โอ้ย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 ขอบคุณ
ไปแล้วผมไปผมแซงผมแซงหมดผมแซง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 มีคนโดนดูดมีคนโดนดูดรับประกันได้เลยว่าตอนนี้มีคนโดนดูดเอาแล้วผมได้มาผมยิงแม่งไปก่อนเลยตัวด้านหน้านะเป้งโอ้โหอย่างแม่นเอาแล้วก็ผมแซงมาแซงมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ได้ของเลยแล้วไม่ได้ของเลยปัญหาคือไม่ได้ของเลยครับผม
เออ อุ้ย
ไอโต้โดนดูดจังหวะนี้ไอโต้โดนดูดแล้วพี่ดิฟมาระยะนี้ดิฟมาระยะนี้โอ้โหได้มาอันนึงนั่นก็คือในตัดอย่างน้อย
สโล ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ก็ได้อย่างน้อยก็ได้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนมาละ
อุ้ย โอ้โหโดนทีเดียวตกเลย
มาละมาแล้วโดนไปก่อนไอ้พวกหน้าน่ะอือหือมันโดนมันโดนอะไรกันเราก็ไม่รู้เอาแล้วมีคนโดนอีกทีนึงเอาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ไอ้ปีโอ้ยแม่ง
อุ้ยไอ้เหี้ย ตาย อุ้ย
triple kill แม่งได้ไปสามบ้าบอแล้วมีคนโดนนกฮูกลักพาตัวไม่ใช่นกฮูกมันคือผีเสื้อเดี๋ยวไอ้ไอ้มันที่ดูดไม่ดูดดูดไม่โดนดูดไม่โดนไอ้ไอ้โดนเองเฮ้ยไอ้รอดไอ้ไอ้รอดได้ไงรอดได้ไงมึงเอาไปอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้น่าสนใจน่าสนใจเฮ้ยมันยังรอดอีกโดนอีกอย่างหนึ่ง
เนี่ยเนี่ย เฮ้ย นี่ นี่ หลายดอกเลย
ไอดอลโคตรเอาแล้วแบบสุดท้ายมีคนโดนยิงโอ้โห
อุ้ยโดนอีกแล้ว
โดนยิงจังหวะสุดท้ายมาแล้วมาแล้วเขามาเขามาเขามาเขาตีโค้งมา นำนำจังหวะนี้แหละนำจังหวะนี้แหละโต้โต้โดนพี่พี่ขอโทษนะโต้ที่พี่ต้องไปก่อนเพราะว่าพี่เนี่ยเฮ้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 ยบ้าบ้าไปแล้วเฮ้ยบ้าเถอะเฮ้ยจัดการจัดการนากาวที่หนึ่งจัดการอันดับหนึ่งไม่ใช่กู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 มึงโดนมึงโดนเฮ้ยมันมีโล่มันมีมันมีมันมีอันมันมีอันไม่ได้เอ็มไม่ได้เอ็มกูบอกเลยว่าไม่ได้เอ็มไม่ได้เอ็มจังหวะนี้ไม่ได้เอ็มไม่ได้เอ็มไม่ได้เอ็มเดี๋ยวกูมาแล้วกูไปแล้วโต้กูไปแล้วโต้กูไปแล้ว
ฮัลโหล ไอ้เหี้ยไอ้สัสมันไปไงวะไอ้ยี่ฟีมันไปไงวะไอ้เหี้ย
กูไปแล้วกูไปแล้ว
มันไปยังไงอ่ะ
กูได้ในตาตอนท้าย